โต๊ะข่าวขอเมาส์
ค่ะโต๊ะข่าวของเมาส์วันนี้นะคะ ก็จะเมาส์เบื้องหลังแรงตะวันค่ะ ผู้ที่จะมาเมาส์ให้เราได้ฟังกันได้ฟรีกันก่อนเลยก่อนได้ดูกันคืนนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
คืนนี้
คือสายฝนค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่ชมความดิบความเถื่อนดราม่าบู๊มามากมายของละครแรงตะวันใช่ไหมคะ
โอ้โห ครับผม
ค่ะ
แต่คืนนี้ค่ะจะมีฉากหวานๆแน่นอน เพราะว่าเป็นตอนอวสานของเรื่องแล้ว
ไม่ได้ spoil นะ
อืม
ไม่ spoil เพราะว่าจะให้มาดูเป็นเบื้องหลังเอา
spoil
ค่ะ
มาแต่เบื้องหลังให้เห็นเฉยๆว่ามีอะไรจะได้เจออะไรบ้าง
นิดนึงก็ได้ อ๋อเหรอ
แต่ไม่บอกหรอกว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง เพราะว่าอย่างที่บอกกันคือมันมีอะไรลึกลับซับซ้อนซ่อนอยู่ในฉากอีก
อ่
อ่
ซึ่งเราจะ
า
า
ไม่บอกนะคะ ให้ดูเบื้องหลังกันค่ะ
ค่ะ
ฉากหวานที่เราจะให้ดูกันไม่ใช่มีแค่ฉากเดียวนะคะ มีหลายฉากด้วยกันค่ะ เริ่มกันที่ฉากแรกของเราเลยค่ะ ไปกันที่ทุ่งทานตะวันนะคะ ในฉากเนี่ย สาวเจ้าเขาก็ต้องมาง้อพระเอกของเรา
ถูกต้อง
นายภูนี่ในเรื่องเขาก็เป็นคนมาดเยอะอยู่แล้วนะคะ
ใช่
ไม่ยอมหายงอนง่ายๆ
แต่ถ้าจำได้นะ
อ่า
ฉากนี้ที่เขาไปปลูกเมล็ดทานตะวันกันใช่ไหมคะเมล็ดเออ
อ่านี่แหละค่ะ เวลาถ่ายทำก็นี่ค่ะ ชิปปี้เขาก็ต้องเดินง้อเรียกว่าโอ้โห เดินกันยาวเลยแบบนี้นี่แหละค่ะ ไม่ยอมหายงอนง่ายๆ ก็เลยต้องถ่ายทำกันรอบทุ่งทานตะวันแบบนี้ แต่เบื้องหลังนะคะ กว่าจะถ่ายทำฉากแบบนี้ได้นี่ค่ะ
ครับ
มีไทยมุงด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นทุ่งทานตะวันที่อยู่ริมถนนค่ะ
โอ้
ทีมงานก็ต้องคอยกันรถแบบนี้เอาไหนจะไทยมุงอีกนะคะ
อ๋อ
ไม่ให้รถวิ่งผ่าน
อืม
อุปสรรคไม่ได้มีแค่นี้เห็นไหมคะแสงกำลังสวยเลยเพราะอะไรคะพระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะ
ค่ะ
คือเขาต้องเร่งมือกันแล้วนะกว่าจะเซตไฟกันได้กว่าจะเซตทีมงานนักแสดงเองก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาค่ะต้องถ่ายให้เสร็จในวันนี้เท่านั้น
อืม ครับ
เพราะนี่เป็นทุ่งทานตะวันแห่งสุดท้ายของลพบุรีแล้วค่ะพี่แหม่มมาอ่ะเดี๋ยวไปฟังพี่อ้ำเขาพูดถึงทุ่ง
โอ้พระเจ้า
ฉากนี้ใช่ไหม
ทานตะวันอันนี้กันค่ะ
น่าสงสารมาก
เป็นแปลงสุดท้ายในลพบุรีนะครับ จริงๆกรุงเทพก็มีแถวบ้านผมมีครับ ตรงเอ่อลาดปลาเค้ามีมีอยู่ครับแล้วถ้าเกิด
นวมินทร์
ซีนนี้เราเก็บไม่ได้เนี่ยเห็นกล้องบอกว่าจะไปถ่ายที่เนเธอร์แลนด์ซึ่งฉากนี้ไปถ่ายโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ต้องลองเช็คเทปกันดูว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
แอบเมาส์กองตัวเองเนาะจะไปถ่ายเนเธอร์แลนด์เหรอคะ
โอ้โห เออ
อธิบายให้ฟังก่อน คือที่ต้องเป็นที่นี่เพราะว่าอะไรที่ทำไมต้องเป็นลพบุรี เพราะว่าผู้กำกับเขาอยากได้วิวภูเขา
ค่ะ อ๋
ที่
อ๋
อ
นวมินทร์มีภูเขาไหมคะไม่มี
อ อ๋
อ๋อ
แล้วก็ได้เห็นภาพพระอาทิตย์แสงสวยๆตกแบบนี้ด้วยนะคะ
อ
ค่ะ
พระอาทิตย์มีความหมายด้วยนะคะ ก็เหมือนแสงตะวันอ่อนๆแสดงถึงความอบอุ่นมั่นคง
ความหมายอะไร
นี่
เออแทนตัวพระเอกไงใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนี้แบบ
ตบจูบป่ะเหรอคะ
อบอุ่นแล้วเขาอบอุ่นแล
อ๋อโอเคโอเค้
วนวมินทร์ไม่
เขาไม่ได้เป็นตะวันร้อนแรงแล้วนะ
อ๋อ
นี่นวมินทร์ไม่มี
ฮะตะวันอบอุ่น
ภูเขาแบบนี้นะคะอ่ะ
อ่า
ส่วนฉากหวานอีกฉากหนึ่งไม่ได้มีแค่ทุ่งทานตะวันเท่านั้น มีทะเลแบบนี้ด้วยค่ะ ไปถ่ายทำกันที่ริมทะเลชลบุรีนะคะเพราะว่าเป็นฉากที่นายภูเขาพาเคสมาดินเนอร์ริมทะเลทีมงานเขาก็เซตฉากอย่างดีเลย
ครับ
มีโต๊ะมีการจุดเทียนประดับประดาไฟสวยงามแบบนี้แหมมีฉากหวานแบบนี้มันต้องมีฉากยังไงคะนางเอกแบบเออนี
อุ๊อ่านี่ไง นี่ไงอ้อเลย
่ พลิกเท้าพลิกนะคะ เวลาเราเห็นพระเอกถอดรองเท้าในหน้าจอก็จะเห็นเขาถอดกันแบบง่ายๆเนาะแต่ว่าเบื้องหลังกว่าจะถอดได้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นแบบนี้ ครั้งที่หนึ่งก็แล้ว ครั้งที่สองก็แล้ว ดูเอียดอาร์ตดูแบบโอ้ เมื่อไหร่จะถอดออก
แล้วทำไมใส่รองเท้ายากขนาดนั้น
ก็เลยพลิกไง
อ๋อ
คือหน้าจอเลยโอ้ถอดนุ่มนวลละมุนละไมลื่นไหลแต่ว่านี่กว่าจะถอดได้ก็เป็นแบบนี้
เป็นแผนของเขาหรือเปล่าจะแกล้งพี่อ้ำนี้เออ
นั่นน่ะสิอ่ะ งานนี้ก็ยังมีฉากที่พระนางเขาต้องนั่งกินข้าวคุยกันแบบว่าจุ๋งจิ๋งสวยงามบรรยากาศ
ค่ะ
ครับโอ้
สวยงามนะคะโอ้โหถ่ายมาสวยมาก
สวยมาก
แต่ถ้าดูเนี่ยเวลาเราเห็นในละครก็จะเป็นเขาคุยกันเฉยๆถูกไหมคะเราจะไม่ได้ยินเสียงหรอกว่าเขาพูดกันเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
แต่ว่าดูแล้วแบบออกรสออกชาติดูคุยกันสนุกสนานใช่ไหมคะแต่อยากรู้ไหมว่าเบื้องหลังอะตอนเขาถ่ายฉากนี้เขา
ฉาก
ค่ะ
คุยกันเรื่องอะไร
ค่ะ
เราไปเก็บมาให้ฟังกันค่ะ
คือไม่ได้ยินในละครใช่ไหมคะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ตอนที่หนูตอนที่หนูคุยกับพี่อ้ำอ่ะหนูคุยว่าอะไรบ้างรู้ไหม
ไอ้ไอ้
บอกว่าพี่อ้ำถามว่าพี่อ้ำเรามาเล่าให้กล้องฟังดีกว่าว่าเรากำลังคุยเรื่องอะไรกันตอนที่เรากินข้าว
ชื่ออะไรวะ ชิปปี้บอกว่า กั้งเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ เกิดมาพร้อมไดโนเสาร์
อ๋อ
นะครับ ตอบอาเรียนมาจากไหน
อันนี้ดู Discovery Channel มา
อืมเมื่อก่อนตัวเท่าไดโนเสาร์
อุ้ยพี่รออยู่นะ ใช่แต่คือคือวิวัฒนาการของมันอ่ะมันอยู่แบบนั้นมาคือมันก็ยังพัฒนาการได้เรื่อยๆคือมันไม่ได้สูญพันธุ์ไงคะ
แล้วก็เลย มันก็เหมือนจระเข้อะจระเข้ก็มาพร้อมกับสัตว์ดึกดำบรรพ์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
คือในภาพดูเหมือนคุยกันแบบโอ้อันนั้น
นะ โรแมนติกมากเลยอ่ะคุยเรื่องกั้ง
อะไรอย่างงี้ดูออกรถจริงๆคุยกันเรื่องกั้งที่อยู่บนโต๊ะนั่นแหละค่ะคือในละครจะไม่ได้ยิน
คุยเรื่องกั้งทะเล
ค่ะเออเอาแต่จะเป็นฉากฉากแบบหวานหวานนั่งคุยมองตากันอะไรอย่างนี
นะว่าเขาคุยกันเรื่องอะไร อ่านั่งคุยกันตักอาหารให้กัน้ ลองกั้งไหมคะกั้งเป็นสัตว์จากเอ่อดึกดำบรรพ์นะคะ
ดึกดำบรรพ์อ่าสัตว์
ค่ะงั้นคืนนี้เรียกว่าห้ามพลาดเลยแล้วก็ยังมีอีกหลายๆฉากทีเดียวนะคะ
อ่า
ครับผม
ที่ เราจะต้องแบบติดตามเข้มข้นมากจริงๆแต่ว่าฉากหวานแน่นอนห้ามพลาดห้ามเรียกว่าแชทคุยแต่กับใครนะ
ห้ามเข้าห้องน้ำด้วย
นะเพราะเดี๋ยวจะพลาดนะ
อ่าคอยคอยดูเขากินกั้งกันนะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
มาร์ค